สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Waranun Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็กำลังจะไปถ่ายงานอีกค่ะ ก็ ไปถ่ายน่าจะไปสองที่มีทั้งหมด2งานเนาะเดี๋ยววิ่งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เป็นสินค้าครีมทาผิว เป็นครีมทาผิวนะคะ วันนี้ก็มาอย่างแบบสวยๆจัดเต็มหน่อยทำงานผิวเนาะงานผิวแล้วก็ หน้าสวยๆหน่อยลูกค้าเขา recommend มานะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม ที่เดิมจ้ะคุณแม่จอดซื้ออ่ะอยู่ไหนอ่ะ ชาไข่มุกอีกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คุณแม่เปลี่ยนมาเป็นชาใส่บุกน้ำผึ้งแทนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไข่มุกมากก็เดี๋ยวจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ย ให้มันอ้วนชาอย่างเดียวก็พอ นะคะ อันนี้วันนี้คุณแม่ใส่ชุดนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูชุดคุณแม่ มองเห็นไหม เนี่ยคุณแม่ใส่ชุดเริ่มใส่ชุดแบบนี้ได้แล้วนะเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างนี้นะคะ แวะซื้อชาเครื่องดื่ม ชาไทยปั่น เพราะว่า แดดร้อนมากทุกคนอะให้ดูข้างหน้าโอ้โหเห็นไหม แดดร้อนมากนะคะแล้วก็กลัวแบบ มันจะร้อนความร้อนขึ้นทำไงคุณแม่ขายงานไม่ได้อีก นะคะทุกคน วันนี้อ้วนไม่ได้มานะคะน้องพร้อมไม่ได้มาน้องพร้อมนอนอยู่ค่ะเดี๋ยว ไปถ่ายรอบบ่ายก็อาจจะ แวะไปรับนางมาด้วย นะคะ ก็ระหว่างที่ทำงานเนาะก็ ถ้ามันมีโทรศัพท์ว่างสักเครื่องสองเครื่องอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะถ่ายให้ดูนะระหว่างที่ถ่ายงานแต่ถ้าสมมติมันถ่ายไม่ได้จริงๆหรือว่าแบบทางสถานที่เขาแบบว่า ห้ามถ่ายนอกเหนือจากงานอะไรเงี้ยก็ คุณแม่ก็ จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะแต่ก็จะพยายามถ่ายนิดๆหน่อยๆให้ถ้าสมมติถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดู นะคะ อุ้ยทำไมผมคุณแม่ดูเหมือนยุ่งอ่ะวันนี้ มันยังไม่เข้าที่ยังเซ็ตไม่เข้าที่แป๊บนึงนะคะ เนี่ยเจ็บตาข้างนึงเนี่ยน้ำตาไหล เป็นไอเนี่ยขนตาชอบทิ่มตาทุกคนเคยเป็นกันไหมอ่ะ เราจะเอา ติด ไม่ถึงอ่ะ ขนตามันชอบทิ่มตาแล้วมันทำให้แบบเจ็บตาอะไรอย่างเงี้ย เจ็บตาคันตามากเลยไม่ชอบเลยอะ ทำยังไงดีใครรู้มั่ง นะคะ
แม่ไม่มีบุกแบบนั้นน่ะ
อันนี้อะไร
ไม่ได้บุกเยลลี่
อันนี้บุกอะไร
เยลลี่
ที่เอามา
อืม
อ้าว
แล้วก็เฉาก๊วย
เอาเฉาก๊วย ไม่ได้ที่ ไอ้นี่อีกละ
อืม
โอเค เดี๋ยว ไปกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะช้า
เดี๋ยวไหนเฉาก๊วยให้ดู น่ากินเฉาก๊วย จะเอานั้นมาใส่
เดี๋ยวไปเลยละกันนะคะ ไปเลย อันนี้จะเป็น ชาไทย ชาไทยใส่เฉาก๊วยนะคะ วันนี้ บุกหมด เสื้อผ้าจะมีข้างหลังนี้ที่เตรียมไปถ่ายนะคะ เสื้อผ้าเตรียมไปถ่าย ส่วนใหญ่เวลา นั่งรถจะไม่ค่อยแบบ ไอ้นี่หรอก ถ่ายคลิปหรอกเพราะว่าเวียนหัว ทำไมสีดูแบบเหมือนไม่ค่อยหวานเลย สีไม่ค่อยนวลอะ
เข้มใช่ไหม
มันสีมันจะจืด แม่ติดมาก พยายามหามุมผมให้สวย เสื้อผ้าข้างหลังรกมาก อร่อยเหมือนเดิมไหม ใครเป็นคนทำ
ตาโต
เหรอ เป็นฝีมือเพี้ยนอีกแล้ววันเนี้ย ร้านชา เปลี่ยนรสชาติทุกวัน
รสชาติไม่พอเปลี่ยนแม่ค้าก็เปลี่ยน
อืม อันนั่นแหละ วันนี้รีบออกมาถ่าย เดี๋ยวอ้วนจะตื่นก่อนนะตื่นแล้วมา ตื่นมาแล้วไม่เห็น เดี๋ยวกลับไปก็งอนอีก ไม่คุยด้วยอีก รอบบ่ายไปถ่ายทุ่งนาเดี๋ยว ก็จะรับนางไปด้วย แต่เดี๋ยวดูสภาพดินฟ้าอากาศก่อนว่า มันจะได้ไปหรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติมันทำท่าฝนจะตกอะไรเงี้ยก็ต้องรีบถ่ายก่อน ก็จะไม่กลับมารับนางก็จะคุณแม่ก็จะรีบถ่ายก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะคะเดี๋ยวจะ ไม่ทันเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนก็เหมือนตก
私の肌ストレスなさそう。ちょっと近いよ。
ไปนิดนึงละ
私だって肌ストレスはあるよ。みんな毎
วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะตอนที่ไปถ่ายที่
ไปไหน หาตาหาตา
ตอนเช้าไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะคะทุกคนเพราะว่า สถานที่เขายังไม่พร้อมแล้วเขาก็จำกัดเวลานะคะมันต้องรีบถ่ายนะคะแต่ตอนนี้ถ่ายในทุ่งนาไม่มีใครจำกัดเวลานะคะตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วมีน้องพร้อมน้องอ้วนนะคะมาให้กำลังใจด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ในรถนะคะโอเค
ร้องไห้ตั้งแต่ตีสี่รอมาถึง ไม่ได้นอนเลยตีสี่ มัน 6 โมง7 โมง
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ฝาก
เป็นอะไรก็ไม่รู้ ร้องแรงเลย
ไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Waranun Channel นะคะอุ้ยเสียงอะไรอะ
เก่าทำไมก็สวย
นะคะฝาก กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะอ่ะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นรอบๆนี่นะคะดูเลยรอบๆสวยมากค่ะทุกคน
ดูไหม
สวยมากอุ้ยน้องพร้อมสวัสดีก่อนทุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกครับก่อนเร็วทุกครับโอ้โหเก่งมากเลยบ๊ายบายบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้
นะ
ช่อง Waranun Channel ด้วยโอ้โหหอมด้วย หอมด้วยเหรอเนี่ย
ทำมะทำมะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ย แมงโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะหมด